สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโกแบ๋นบางกร่างในสวนค่ะ
ครับผมอ่าก็เดี๋ยวก่อนอื่นก็แนะนำชื่อกันนิดนึงนะครับครับผมอ่าเจษฎานะครับผม
แป๋วค่ะ
ครับ
เอ่อนกแห่งเรียนมยุราค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวอ่าให้พี่เมื่อกี้แนะนำชื่อร้านไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือโกแบ๋นบางกร่างในสวน ถ้าสถานที่ตั้งใช่ไหมคะ ก็จะตั้งอยู่ในซอยแปดหมื่นสามัคคีก็คือปักหมุดได้เลยอะค่ะ
ครับ
ก็จะขึ้นเลย
ครับผม ครับ อืม อ่าที่นี่เมนูหลักๆนะครับที่ลูกค้ามาทานเป็นมีมีอะไรบ้างครับ
คือหลักๆของที่นี่เลยต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ
ครับ
ก็คือจะมีทั้งเนื้อแล้วก็หมูแยกหม้อ
อ๋อครับ
อันนี้โกแบ๋นเขาจะทำก๋วยเตี๋ยวมานานมากกว่าสามสิบปีแล้วนะคะ
อ๋อครับครับ
เรื่องรสชาตินี่คือบางทีลูกค้าส่วนใหญ่มาโดยไม่ต้องปรุงเลยอะค่ะ
อ๋อใช่ใช่
แล้วก็อีกอันนึงเป็นเมเมนูเอ่ออีกอันนึงก็คือจะเป็นหมูสะเต๊ะอันนี้คุณกุ้งเป็นคนคิดค้นสูตรแล้วก็ปรับปรุงสูตรขึ้นมาก็คือเรียกว่าหมูสะเต๊ะนี่ก็คือไม่แพ้กับก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ
อ๋อครับก็คือพี่กุ้งเนี่ยเป็นพี่กุ้งพี่เจ้าของร้านเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
เป็นคนก่อตั้งแล้วก็คิดรูปแบบของร้านต่างๆขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
ครับผมโอเคครับเมื่อกี้ก็ก็เพิ่งทานกันไปนะ <laughs> ก็เหมือนอย่างที่พี่เขาบอกก็คือก๋วยเตี๋ยวถ้าเกิดถ้า อ่าคือเกือบจะไม่ต้องปรุงนะครับมาก็ก็ชิมก่อนแล้วก็รสชาติก็โอเคเลย <laughs> ก็แทบจะไม่ได้ปรุงกันเลย
แต่ ที่นี่ก็มีเมนูหลากหลายด้วยนะคะนอกจากก๋วยเตี๋ยวหมูสะเต๊ะแล้วก็ยังมียำแล้วก็มีส้มตำค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีกาแฟส่วนอีกอันหนึงก็จะเป็น ทอดมันแล้วก็เฟรนช์ฟรายที่นี่
ครับ
ก็รสชาติเด็ดเหมือนกันนะคะ
อ๋อครับเมื่อกี้เห็นร้านกาแฟตรงนี้มันจะมีเป็นร้านกาแฟนะตอน
ใช่ค่ะแล้วกำลังจะทำเพิ่มอีกค่ะเป็นร้านกาแฟย้ายไปทางด้านนู้นแบบว่าเป็นมุมเก๋ๆสวยๆ
ครับ
ให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปเพิ่ม
อืม
อืมโอเคเพราะว่าเมื่อกี้เห็นข้างในเหมือนจะยัง
เหมือนปิดใช่ไหม
กำลังจะ
อ่า
คะหรือ
ปิดปรับปรุงค่ะ
ใช่ใช่ยังไม่
แล้ว
อ๋อ
เสร็จ
ก็จะทำขึ้นมาใหม่เป็นโซนทางด้านริมน้ำทางด้านนู้นเลยก็คือถ้าเกิดว่ามาแล้วเดี๋ยวลูกค้ามาครั้งหน้าก็จะได้เห็นร้านกาแฟที่สวยแล้วก็มุมแบบนั่งถ่ายรูปได้
โอเคโอเคงั้นก็คือถ้าเกิดทำมาตรงนี้ก็คือครบเลยนะมีทั้ง
อืม
ใช่ค่ะ
อาหารแล้วก็พวกเมนูน้ำ
ใช่ค่ะ
นะ
ประมาณกี่เดือนคะอ่า
ไม่ถึงเดือนนะคะใช่
ไม่ถึงเดือนโอเค เผื่อจะได้มาอีกเนาะ
ได้ ได้ครับก็ถ้าเกิดถ้าท่านใดนะครับผ่านมาแถวนี้นะครับแถวบางกร่างนะครับก็ลองปักหมุดมาดูนะร้านเตี๋ยวเรือ
<chuckles>
โกแบ๋นบางกร่างในสวนค่ะ
โกแบนบางกร่าง บางกร่างนะครับ
บางกลางค่ะ
บางกลาง
บางกร่างในสวนอ่าโอเค โอเคครับยังไงต้องขอบคุณอ่านะครับสถานที่มากๆแล้วก็ขอบคุณพี่มากๆครับที่อ่าให้ให้ข้อมูลนะครับทางร้านครับโอเคครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะ อืมค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
Oh, yeah. Mm. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night, the week was dragging by. I deserve a morning for myself and I. Mm, yeah. Proud of my work, I turned it around. I'm burning the fuse, I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right? Nobody's calling me, so what's the rush? Who's waiting? Who's waiting? Ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? Go on by. Take your time. The world can wait for an hour of yours we can afford. Lying in bed and locking the door. What's one morning laying up and sleeping on a Sunday when nobody's waiting on a call? And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane.
เสียฟอร์มเลย
We could save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world turn a Sunday when nobody's waiting on a call? And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We could save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the World go.